ให้แก้วมาให้แก้วมา แว่นกระป๋อง
เป็นอะไรแข็ง
แอปเปิ้ล
อะไร
มีดไหมไม่มีดว่ะไม่มีกุญแจด้วย
อืม
3-2อีกแล้ว
ต้องใช้
ไอ้
ใช่ก็ stream จอหนึ่งเครื่องหนึ่ง จอมีโน้ตบุ๊ก ไม่ก็มันต้องดูแผงด้วยว่ามันใช้อะไรบ้าง
นี่ผื่นขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
โอ้นี่ตรงนี้เป็นอ้วน
อืม
เมื่อกี้ลูกปลอมกี่ลูกแล้วปลอม
ร้อนมาก
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้ใช่ไหม
ลืมดู
ร้อนไม่ถูก
ตาย
ลืม
ไอ้โซฟาเนี่ย เพื่อออกไหม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะติดโซฟาแมว มันระบาย
ปึ๊บ
ระบาย
ปอง
ระบาย
ตาย
โอ้ย โอ้โห ตายแบบเนี้ย อ้ากินให้หมดก่อนเลย เฮ้ยเชี่ยกูก็คิด
ตายไอ้ แม่งถอดลูกจริงมา
โอ้โห
จบเลย แม่งแม่งถอดลูกจริงออกมา
ตัวเองลดเลือดแม่งเลย จิกจิก
เฮ้ย
อ้าว ตามึงดิแบบเนี้ยโอ้โห
<laughs> ตามมึงดิ
รู้ได้ไงวะ ดูกันเลยไม่ฟังก่อน เอา
ลูกปลอม แม่งเอากุญแจล็อกกูแน่นอนว่าแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ถูก ไอ้เหี้ย
ปืนกูลั่น ปั้ง
ปัง
ไอ้เหี้ย ปืนกูลั่นปั้ง
ไอ้ทายไอ้ทายแล้วจริงปะ จริงปลอมจริงปลอมจริงปลอม
ปืนกูลั่นปั้งไอ้เหี้ย
จริงปลอม จริงหรือปลอมให้ทาย
กูว่าปลอม
อ่ะกูเชื่อ
โอ้จริง เอาล่ะลูกต่อไปกูว่าลูกจริง
อ่ะกูเชื่อ
ลูกปลอม <laughs>
แล้วคราวนี้เชียร์ลูกจริงลูกปลอม
ลูกปลอมลูกจริง
เอาดีๆอ่าลูกจริง
ลูกจริง
ชึกชึกเป้า
ฮ่า
เรียบร้อย
แต่กูไอ้เจ๊กแม่
อ้า
ลูกปลอมหมดแล้วปลอม
ยอ่ะ อ่า
แต่กูละไอ้ลูกปลอมมันหมดแล้ว
อ่า อ่า ลบหนึ่ง อ่า
เอาละ
ทำไมนะ ทำไมลูกปลอมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย โอเคปลอม
แล้วตอนเนี้ย ไงดีจริงปลอมจริงปลอมจริงยิงกูปลอมยิงมึง
ลูกจริงเพราะลูกปลอมมีสามลูกเมื่อกี้
อ่าโอเค ก็ลูกจริงไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวแต่ก่อนแต่มึงนั้นเนี่ย
อ๋อยังไม่หมดอีกเหรอ
แล้วคิดว่าลูกจริงลูกปลอม
ไม่ต้องพูด
โอเค
ไอ้ ไม่ต้องพูด ตายซะไอ้เหี้ย
ได้เลยจ้าได้เลยจ้าได้เลยจ้าแอปเปิ้ล
อืมขอบคุณสวรรค์
เฮ้ย ให้กูปลูกสวนแอปเปิ้ลเลยไหมเนี่ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้โห กูว่าลูกนี้ลูกปลอม
กูแดกก่อน แดกให้หมดอ่ะแดกให้หมดอ่ะแดกให้หมดอ่ะ ลูกจริงลูกปลอมไม่ได้
ลูกปลอม
ลูกปลอมยิงกูเอ้ยยิงโอ้โห
อืม
ผิดหวังว่ะ จริงปลอมปลอมจริงจริงปลอม
ปลอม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 
อ่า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 
ลูกเจ 100%
อ่าโอเค ชิคชิคเป้า ฮ่าฮ่า
ไอ้ควย
จริงปลอมจริงปลอม
กูว่าลูก จริง
โป้ง
เป้า
จริงปลอมจริงปลอมจริงปลอม
ปืนกูลั่นเป้า
เข้า
ปืนกูลั่นเป้า
คิดว่าลูก จริง
กูคิดว่าลูกปลอม
โอเค ชิค
อืม มึงไม่น่า
คิดว่าลูกปลอมนะ
ลูกจริงหมดแล้วแหละเฮีย
โอเคโอเค ลูกจริงหมดแล้วกูเชื่อกูเชื่อ เช็คเช็ค
บอกแล้วลูกจริงหมดแล้ว
เช็ค ปอง อ๋อ
เป้า
แล้วคิดว่าลูกนี้ลูกจริงลูกปลอม
ปลอมอย่างนี้ลูกจริงหมดแล้ว
เหรอมึงแน่ใจนะ
เออ เออ ไม่เชื่อมก็ยิงตัวเองดู
มึงแน่ใจแล้วใช่ไหม
เออไม่เชื่อมก็ยิงตัวเองดู
มึงแน่ใช่ไหม
เออ
แน่แล้วใช่ไหม
เออ
อ่ากูเชื่อ เช็คเช็ค แล้วคิดว่าลูกนี้ลูกจริงลูกปลอม
บอกว่าลูกปลอมเพราะลูกจริงมันหมดแล้วลูกจริงยิงไป3 นัดแล้วนี่
แน่ใจแล้วใช่
เออ
100% ใช่
เออ100%กูบอกแล้วไอ้เหี้ยหมดแล้วลูกจริงอ่ะ
เชื่อ
ไม่เชื่อก็เรื่องของมึง
ผมเชื่อไอ้พวกฮะ โอ้โห
ปลูกตัว ให้กูปลูกแอปเปิลให้กูได้ยัง
ดีถ้าได้แว่นขยายด้วยก็ดีมาก เฮ้ยกูเป็นตำรวจ
โอ้โหพ่อมึงตาย เอาปืนมันยังอยู่ที่มึงได้ไงอ่ะ
จุ๊จุ๊
โอ้พ่อมึง
จริงปลอมจริงปลอม
ตอนเปิดดอกแรกมาแม่งเป็นลูกปลอมเหี้ย
โอเค กูทิ้ง
อืม ยิงบ้านมึงตะยิงบ้านมึงเสียของไอ้สัตว์อืม
อืม
ไอ้สลัดผัก
อะไร
โอ้ยไม่คาดหวังอะไรละลูกปลอม ลูกปลอม100%ลูกเก๊ไอ้เหี้ย
เป็นไร
ลูกเก๊แน่นอน
กูโดนยิงชึกชึกเป้า ยังไงยังไงลูกเนี้ย
ลูกเกย์ไอ้เหี้ยลูกเกย์
ไม่เชื่อ โคตรความจริงรู้ได้ไงวะ
ไอ้สลัดผัก
<laughs> เอ๊ะ สะใจว่ะ เหลือกี่ลูกนะ
ลูกเดียว
โอเค เมื่อกี้ลูกจริงลูกปลอมอ่ะ แต่ก็เลยออกมาเป็นลูกจริงนิฮานะโอเค แสดงว่ารู้แล้วใช่ไหม นั่น รู้อยู่แล้วว่าเนี้ยยังไงก็ลูกจริง
ลูกปลอมว่ะ ลูกปลอมไอ้เหี้ย
ปลอมพ่อ ปลอม ไหนเชื่อคำว่าปลอมวะ
ลูกปลอม
เป็นไรเว้ย 3-3เท่ากันเว้ย3-3เท่ากันเว้ยเดี๋ยวให้หมดเลย โอ้ยยิงตัวเองไหมวะ
อืม
โอ้แย่ว่ะแย่ว่ะ โอ้แย่ว่ะแย่ว่ะ โอ้ <laughs> แย่ว่ะ ราคาเนี่ย เอ้ย เอ้ย ขอมีดขอมีดได้เปล่า
ไอ้เหี้ยมันจะเปิดซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ยให้โคลาโคตรพ่อโคตรแม่เยอะเลยชิบหาย
โอ้ โอ้โห
<laughs> หนักกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ย
ขนลุกขนลุกเลยอ่ะ
ขนลุกเลย
คิดว่าจริงลูกปั๊มเนี่ย ไม่แดกกันเลยเหรอไม่คิดว่าเป็นลูกจริงเหรอ ดูได้ไงวะ
โอ้ยบอกมึงเองปลอม
เอ้ยไม่
ไอ้เหี้ย
สายหมดจังหวะเนี่ย
ลูกนี้กูว่าลูกจริง
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
กูเก่ง
เชี่ย รู้เงาไปแดกปะ
กูรู้อยู่แล้ว
แล้วเชียวลูก
ลูกปลอม
ปลอมอ่ะ ยูเชื่อดิป่ะ
ลูกปลอม
เชื่อดิป่ะ
ลูกปลอม
เชื่อ เชื่อ
ลูกนี้ ลูกปลอม ลูกปลอมแน่นอน
เชื่อ กูเชื่อกูเชื่อ
มึงยิงตัวเองเลย
ได้
<laughs> รู้อยู่แล้วลูกจริงไอ้เหี้ย
อ่า เอ้ยกุญแจแตก
นะ
เออเสียดายเลยอ่ะ โอ้ แย่ว่ะแย่ว่ะ
ไอ้สองให้พี่เหลืองสะดวกเถอะ
เฮ้ย
เอาละแฮปปี้มิล กูว่าลูกนี้สาม
อันจริงด้วย ตามมึง น่าคิดว่าอันแรกเป็นอันจริงหรืออันปลอม
ไม่คิด
เชี่ย ตำรวจออกมาอันจริงนี่ฮานะ
<laughs> ไปเข้า
เฮ้ย เฮ้ย เอา สวยแล้ว กูตายเจอนี่ กูตาย กูตาย
มันลั่นอั้งไอ้เหี้ย
เหี้ย ตายกูตายกูตายแบบนี้อ่ะกูตาย โอ้ต่อไปไม่ได้ใช้เลย โอ้ยแว่นขยายมาแล้ว อ้าวเต็มแล้ว โอ้
เอาละตามมึง เอาละ
ลุก
กูว่าความกวนตีนของ
เอาแจกแอปเปิลก่อนเลยที่กูตายละ
กูว่าความกวนตีนของดอกความกวนตีนของดอกนี่คือไม่จะเป็นลูกปลอมลูกแรกเว้ย
แต่แอปเปิลอ่ะ จริงเหรอ
กูจำเหลี่ยมได้เว้ย
โอ้โห คนลุกเลย มึงก็แม่นเกิน แล้วลูกสองอ่ะ
ลูกต่อไปลูกจริง ไม่เชื่อมก็ลองยิงตัวเองดู
อ่าโอเค ยิงตัวเองน้ำเฮียอะไรครับ
<laughs> ไอ้สัตว์ ว่าลูกปลอม เต็มตาเลยเหี้ย
แล้วลูกเนี่ยลูกจริงหรือลูกปลอม
เด็กสลัดผัก
ลูกจริงหรือปลอม
ปลอม อ่ะ
จริงหรือปลอมนะ
ปลอม ห่วย <laughs>
ไม่ได้ยินเลยอ่ะเอาอะไรนะ แพ้กูอยู่ดี อะไรวะ
โว้ยปอง
เกือบแพ้นะครับเนี่ย กูรู้ทริคของเกมนี้ บอกให้อันนั้นแหละ
อ๋อไอ้เหี้ย เป็นแมท
เอากูแล้วกูลิก